ซัมแวร์ซัมฮาวไฮสคูลทีชเชิร์ด เรามีอะไรจะบอกคือเราคือีรัน<ข>ไม่ช่วยคุยยกของหน่อยตอนนี้เลยค่ะเดี๋ยวเราไปช่วยคุยยกของแป๊บหนึ่งนะอือ เมื่อมีครั้งที่หนึ่งมันก็ต้องมีครั้งที่สองพิมเขาอยากจะบอกว่าคือเราเราจะบอกว่าคือพิกพกี้แฮปปีมาแลนทายคะ่ะีเอาหัวใจมาเอาหัวใจมาให้พิกี้เอาของ,ของไปอันนี้ดอกไม้ให้คะ่ะ และเมื่อมีครั้งที่สองก็ต้อ,องอมีครั้งที่สามล่นล่นล่นมากค่ะล่นมากทุกคนพร้อมแล้วยืนขึ้นแล้วจับคู่ค่ะแกคู่เรา เียมมุนนะคะเออคือทีมเราอยากจะบอกว่า ปิดเทอร์มินทำอะไรกี้ นอนที่บ้านป๊อกไม่มาหาหรอมาทุกวันพีมล่ะเป็นไงก็เหงาๆแต่พีมมาเรียนไม่กี่อาทิตย์เดี๋ยวก็กลับแล้วคิดถึงเพื่อนจะแย่ทนหน่อยนะอีกไม่กี่อาทิตย์เดี๋ยวก็เปิดเทอมแล้วเออเนาะแต่ยังไม่ได้พักเลย จะเปิดเทอมอีกแล้วนานสิปิดเทอมก็เหมือนไม่ได้ปิดแล้วนี่กี่ต้องไปทำอะไรไหมไม่ได้ทำอะไรพิมพ์เรามีอะไรจะบอก กี้พี่อะไรมาเราอ่านไม่รู้เรื่องเลยเอ่อคือคือ,คอ จอกันนะยังไงเจอกันตอนเปิดเทอมนะคิดถึง <S 2> <S 2> <S สวัสดีวันเปิดเทอมวันแรกของหมห้านะเอ๊ะฟังอะไรอยู่อ่ะฟั <c oughs> งด้วยสิครับ <c oughs> จะอะไรห้องนะงเ,ปนเ,นเป็นไงมึงบอกชอบพีไปหรือยังจังอ,อุ๊ยอุ้ยโม่ห้าแล้วนุ้ยรออะไรวะ กูว่าเป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วป่าวะกูไม่อยากเ,เ,เสียเพื่อนเอ้ยเพื่อนนะเสียเพื่อนแต่ได้แฟนคนุมนะเว้ยเออเดี๋ยวกูจะบอกม .5 อห้านี่แหละ

ขอบคุณนะ เคยเป็นเจ้าหน้าที่อาสามาก่อนเดีย๋ยวพี่ช่วยกีเองออพี่เต้เป็นผู้ชายเดี๋ยวพีมช่วยเองค่ะทุกคนถอยกีกีโอ้ยโอ๊ยกีโอ้ยโอ๊ยโอ้ย พี่ลูก<อ>นี่เป็นไงบ้างอะโห,โหยังหน้าแดงอยู่เลยอะนี่ยังเจ็บอยู่ไหมอะนี่มันเกิดอะไรขึ้นอนะพิมพ์เออนี่โดนลูกบานกระแทกใส่หน้านะ่ะและ้วการแข่งขันเป็นไงบ้างอเออ คิมก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะิมมองแต่หน้ากี้ น,น,นิ่มๆนี่เออของมึงกูขอดูหน้หมหา,า,า,ามึงกเลยเบาๆอีปอกมึงกูก็ต้องเช็คหน้ามึงก่อนเปะวะว่าหน้ามึงอะตอนนี้เป็นยังไงบ้างจมูกมึงยังอยู่ดีไหมเพราะว่าเมื่อกี้ลูกบาลแม่งใส่หน้ามึงเต็มเเลยพอเลยปอกต้องมาย้ำกูยังดีงอยู่อะเออยังดีก็ยังดีเฮ้ยมึงแล้ว มึงไม่ต้องอยู่ประชุมทีมบาสเถอโหแล้วมึงจะให้กูอยู่ประชุมทีมต่อไงตอนนี้กูอายจนแทบจะมูดแผ่นดินหนีเรากูต้องรีบชิงปะไม่เป็นไรมึงแต่มันยังมีเรื่องดีๆอยู่นะเว้ยพาะมึงเลยนะเว้ยจี้ทีมเราเลยพลิก,กลับมาชนะจริงเหรอจริงเดี๋ยวนะนี่มึงจะบอกว่ากูเป็นตัวถ่วงทีมพอกูออกทีมก็เลยชนะงั้นดิมึง ไม่ใช่ก็เหมือนใช่ปะวะมึงรู้ปะตอนเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะทุกคนในสนามนะโค้งสายตาไปที่มึงคนเดียวเลยยังไงวะมึงมันก็คนดังทีมก็คนดังมึงคิดภาพตามกูนะเว้ยคนดังสองคนแม่งนอนหนุนตักกันใครจะไม่มีสมาธิแข่งคะ่ะแม่งนอนหนุนตักกันเนี่ยนะที่ทีมเราเนี่ยเปลี่ยนพลิกกลับมาชนะเนี่ย เพราะว่ามึงไม่นอนหนุมตากธรรมดาไงชอดที่มึงสองคนเอาหัวโขกกันอีปิงแย่งบอลวิ่งไปเลยอัใต้เป้นเพราะอะไรึงเลยเพราะสีเหลืองแม่งหันไปตัมเสียงที่พีมลงรองเฮ้ยสีเราัวเช่าล้องเฉยเฉยไม่ไรอีป๊อกมึงยังไม่พอนะแล้วชอดที่พีม เอามืออังนน้นอ,อังนี่ของมึงนะอีปิงเอาไปอีกสองแต้มนี่เราทูดเข้ออีกแล้วแล้วช็อตที่พิมนะเอาน้ำแข็งประคบให้มึงเนะี่ยอีปิงก็เอาไปเลยอีกสองแต้มเฮ้ยเมื่อกี้เรายิงเข้าอะ นี่แต่พรุ่งนี้นะมึงเตรียมรับมือกับข่าวลือได้เลยเข่าวลืออะไรวะเดี๋ยวมึงก็รู้ขอถามพิ่กี้คบกับพี่พิมจริงหรือเค้กคะตอบเร็วตอบเร็วตอบเร็วค่ะหยุดไม่ได้คบกัน To YouTube.